แค่น่ารักเธอจักรวาลมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปกูแค่จะรำคาญสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไปแค่น่ารัก
สวัสดีจ้าเด็กๆที่น่ารัก ทุกคน วันนี้พี่ปลาจะมาสอนแทนคุณครูมลทิรานะจ๊ะ ไปเรียนกันเลยจ้า ใบงานนี้จะเป็นใบงานที่2ในบทที่3นะจ๊ะเด็กๆ จะเป็นเรื่องการบวกการลบการคูณและการหารกรณีที่ไม่มีวงเล็บนะจ๊ะ แล้วอย่าลืมล่ะเรียนมาแล้วในใบงานที่1เรื่องการบวกการลบเราจะได้นำมาใช้ในใบงานที่2นี้ด้วยนะจ๊ะ ไปดูโจทย์กันเลยจ้า โจทย์ก็คือ9บวก3คูณ5ลบ2ยกกำลัง3หารด้วย4สำหรับโจทย์ที่มีทั้งการบวกการลบการคูณและการหาร นักเรียนจะต้องระวังขั้นตอนในการทำนะจ๊ะเด็กๆมันจะมีขั้นตอนในการทำดังนี้จ้า ถ้ามีเลขยกกำลังเราจะต้องทำเลขยกกำลังก่อนเพื่อนเลยนะจ๊ะ ในโจทย์ข้อนี้ก็คือ2ยกกำลัง3 2ยกกำลัง3หมายถึงอะไรเอ่ย2ยกกำลัง3ก็หมายถึง2คูณกัน3ครั้งนะจ๊ะ คือ2คูณ2คูณ2ไม่ใช่2คูณ3นะจ๊ะเด็กๆ2ยกกำลัง3มีค่าเท่าไรเอ่ย ก็คือ8ส่วนตัวอื่นๆยังไม่ได้ทำก็ดึงลงมาเลยจ้า จากนั้นขั้นตอนที่2เราก็จะต้องทำคูณและหารก่อนบวกและลบนะจ๊ะ ทำคูณและหารเราก็จะทำจากซ้ายไปขวา เริ่มจาก3คูณ5นะจ๊ะเด็กๆ3คูณ5ได้เท่าไรเอ่ย ได้15ใช่ไหมจ๊ะ จากนั้นก็ไปทำ8หารด้วย4 8หารด้วย4ได้เท่าไรคะ ก็จะได้2ใช่ไหมจ๊ะ จากนั้นตัวอื่นๆก็ดึงมันลงมาเลยจ้า จากที่เราเห็นก็จะเหลือ9บวก15ลบ2เหลือแค่บวกกับลบแล้วเราก็บวกจากซ้ายไปขวาได้เลยจ้ะ9บวก15นะจ๊ะ ได้เท่าไหร่จ๊ะ9บวก15ก็ได้26 26ลบ2ได้เท่าไหร่เอ่ย26ลบ2ก็จะได้24เห็นไหมจ๊ะ ไม่ยากเลย แต่ต้องทำตามขั้นตอน นั่นคือถ้ามีเลขยกกำลังทำเป็นอันดับที่1ถัดมาก็ทำคูณและหาร โดยทำจากซ้ายไปขวานะจ๊ะเด็กๆ จากนั้นค่อยมาทำบวกและลบจากซ้ายไปขวาเช่นเดียวกันจ้ะ ไปดูตัวอย่างที่2เพื่อจะได้ให้เก่งขึ้นนะจ๊ะ ไปดูโจทย์กันเลย โจทย์ก็คือลบ15หารด้วย3ลบ20บวก6คูณ2นะจ๊ะเด็กๆ แน่นอนว่าข้อนี้ไม่มีเลขยกกำลังก็จะง่ายขึ้นมานิดนึงนะจ๊ะลบ15หารด้วย3ต้องทำก่อน และก็ทำ6คูณ2เพราะเราต้องทำคูณและหารก่อนบวกและลบเสมอนะจ๊ะลบ15หารด้วย3ได้เท่าไรเอ่ยก็จะได้ลบ5เพราะเครื่องหมายต่างกันคูณหรือหารกันตอบลบนะจ๊ะอันนี้ห้ามลืมเด็ดขาด6คูณ2ได้เท่าไรเอ่ยก็ได้12นะจ๊ะลบ20ยังไม่ทำดึงลงมาจ้าจากนั้นก็เหลือแค่การบวกและการลบแล้ว เราก็ทำจากซ้ายไปขวาได้เลยลบ15ลบ20ได้เท่าไรเอ่ยเครื่องหมายเหมือนกันนำมารวมกันตอบตามเครื่องหมายที่เห็น ก็จะได้ลบ25ใช่ไหมจ๊ะเด็กๆลบ25บวก12ตรงนี้เครื่องหมายต่างกันต้องหักล้างกันตอบตามตัวมากใช่ไหมจ๊ะลบ25บวก12ได้เท่าไรเอ่ยก็ได้ลบ13เพราะว่า25เป็นลบคำตอบเลยเป็นลบ อันนี้ห้ามลืมเด็ดขาดนะจ๊ะเด็กๆทบทวนอีกครั้ง ขั้นตอนที่1ทำเลขยกกำลังขั้นตอนที่2ทำคูณและหารจากซ้ายไปขวาขั้นตอนที่3ก็ทำบวกและลบก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะจ๊ะเด็กๆสำหรับใบงานที่2นั้นก็จะมีงานให้ทำทั้งหมดอยู่7ข้อนะจ๊ะเด็กๆจะว่าน้อยก็น้อยจะว่ามากก็มากเพราะว่ามันอาจจะยากอยู่นิดนึงนะจ๊ะแต่ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างเราก็มาดูข้อตกลงในเรื่องของการบวกการลบการคูณและการหารในกรณีที่ไม่มีวงเล็บก่อนจ้ะเด็กๆข้อที่1เขาบอกว่าถ้ามีเลขยกกำลังให้ทำเป็นอันดับแรกและทำจากซ้ายไปขวาข้อที่2ถ้ามีการคูณหรือการหารให้ทำเป็นอันดับที่2และทำจากซ้ายไปขวาเช่นกันจ้ะข้อที่3ถ้ามีการบวกหรือการลบให้ทำเป็นอันดับที่3และก็ทำจากซ้ายไปขวาเช่นเดียวกันจ้า ก่อนที่เราจะไปทำใบงานหรือดูตัวอย่างเรามาทบทวนความรู้เก่าสักเล็กน้อยนะจ๊ะตัวอย่างที่ยกมาให้ดูนี้จะเป็นการคูณจะเด็กๆแต่การคูณกับการหารนั้นจะมีข้อตกลงเหมือนกันก็คือถ้าเครื่องหมายเหมือนกันคูณหรือหารกันต้องตอบบวก ถ้าเครื่องหมายต่างกันคูณหรือหารกันต้องตอบลบอันนี้ห้ามลืมเด็ดขาดนะจ๊ะ ดังนั้น จึงยกตัวอย่างให้ดูลบ3คูณลบ2ก็จะได้6เพราะเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันตอบบวกลบลบ3ลบคูณลบก็ตอบบวกจ้าเลยเป็นบวก3นะจ๊ะตัวนี้ลบ3คูณ2เครื่องหมายต่างกัน3คูณ2ได้6ตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบคำตอบจึงเป็นลบจ้า3คูณลบ2ก็เช่นกันตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบคำตอบเป็นลบแน่นอนจึงตอบลบ6นะจ๊ะทีนี้เราก็มาดูเลขยกกำลังกันบ้าง เด็กๆชอบจะทำผิดในกรณีที่เป็นเลขยกกำลังนี่แหละ2ตัวนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะจ๊ะเด็กๆลบ3ยกกำลัง2ตัวนี้ลบ3ไม่ได้อยู่ในวงเล็บเพราะฉะนั้นความหมายคือ3คูณกัน2ครั้งได้9ลบยังอยู่นะจ๊ะเลยเป็นลบ9ส่วนตัวนี้ลบ3ในวงเล็บ แล้วก็เลขชี้กำลัง2อยู่นอกวงเล็บเพราะฉะนั้นก็หมายถึงลบ3คูณกัน2ครั้งลบ3คูณลบ3ก็จะได้9ข้อนี้จึงเป็น9จ้า ทีนี้เราก็มาดูตัวอย่างกันเลย ข้อที่1นะจ๊ะโจทย์คือ9บวก3คูณ5ลบ8หารด้วย4ข้อนี้ไม่มีเลขยกกำลังไม่ยากนะจ๊ะเด็กๆทำกันเลยจ้าเมื่อไม่มีเลขยกกำลังเราก็ทำคูณและหารก่อนบวกและลบ คูณก็คือ3คูณ5 3คูณ5ได้เท่าไรเอ่ยก็ได้15 8หารด้วย4ได้อะไรจ๊ะเด็กๆเลขไม่เยอะนะจ๊ะก็จะได้2ส่วนตัวอื่นๆเรายังไม่ทำก็ดึงมันลงมาจ้ะ9ดึงลงมาบวกดึงลงมา ลบดึงลงมา หลังจากนั้นเมื่อเหลือแค่การบวกและการลบเราก็บวกจากซ้ายไปขวาได้เลยจ้า9บวก15ได้24 24ลบ2ก็ได้22ไม่ยากใช่ไหมจ๊ะเด็กๆแต่ว่าการบวกการลบนี้นักเรียนจะบวกยังไงก็ได้นะจ๊ะไม่จำเป็นต้องบวกจากซ้ายไปขวาสำคัญคือถ้ามีคูณและหารต้องทำคูณและหารก่อนให้เสร็จเรียบร้อยค่อยมาทำบวกและลบเท่านั้นเองจ้ะเด็กๆไปดูตัวอย่างข้อที่2กันเลย โจทย์ข้อที่2จะยากอยู่นิดนึงโจทย์ยาวนะจ๊ะเด็กๆและมีครบหมดเลยทั้งการบวกการลบการคูณการหารและเลขยกกำลัง เราก็ทำตามขั้นตอนที่เราดูตั้งแต่ข้างบนเลยนะจ๊ะขั้นตอนที่1เมื่อมีเลขยกกำลังเราต้องทำเลขยกกำลังจ้ะลบ3ยกกำลัง2เราทำก่อนเลย โดยลบ3อยู่ในวงเล็บ นั่นก็หมายความว่าเป็นลบ3คูณลบ3ก็จะได้9ส่วนด้านหลัง2ยกกำลัง4นะจ๊ะเด็กๆไม่มีวงเล็บ มันจึงหมายถึง2คูณกัน4ครั้ง คือ2คูณ2คูณ2คูณ2ได้16นะจ๊ะ ห้ามเอา2ไปคูณ4 2คูณ4ได้8ถ้าตอบ8ผิดนะจ๊ะเด็กๆต้องระวังตรงนี้ด้วยจ้าสำหรับเลขยกกำลัง หลังจากนั้นเมื่อเราทำเลขยกกำลังเสร็จโจทย์ก็จะเหลือการบวกการลบการคูณและการหารเท่านั้น ขั้นตอนที่2เราต้องทำการคูณและการหารก่อนการบวกและลบใช่ไหมจ๊ะ ดังนั้นเราก็มาทำไปเลยจ้าจากซ้ายไปขวา27หารด้วย9ได้เท่าไหร่เอ่ยได้3 9คูณ5ได้เท่าไหร่จ้าเด็กๆได้45ตัวอื่นๆดึงลงมาจ้า14ดึงลงมาลบหน้า27ดึงลงมาบวก8ดึงลงมาลบหน้า9ดึงลงมาลบ16ดึงลงมานะจ๊ะเด็กๆจากนั้นก็เหลือแค่การบวกและการลบแล้วจ้ะ ก็ทำตามที่เราเคยทำเลยจากซ้ายไปขวา ไปกันเลยจ้ะ14ลบ3ได้11 11บวก8ได้19 19ลบ45ตรงนี้ต้องระวังนะจ๊ะ ตัวลบมีค่ามากกว่าเครื่องหมายต่างกันหักล้างการตอบตามตัวมาก19กับ45ต่างกันอยู่26 45เป็นลบดังนั้นคำตอบเลยเป็นลบจ้ะเด็กๆเพราะตัวมากเป็นลบคำตอบเลยเป็นลบตาม จากนั้นลบ26ลบ16ได้เท่าไรเอ่ยอันนี้ก็ห้ามลืมนะจ๊ะเครื่องหมายต่างกันหรือเหมือนกันคะสองตัวนี้เหมือนกันนะจ๊ะเป็นลบทั้งคู่จะต้องจับตัวเลขมารวมกันจ้ะ26กับ16รวมกันได้42ต่างก็เป็นลบทั้งคู่คำตอบเลยเป็นลบจ้า ไปดูข้อ3ต่อกันเลยนะจ๊ะเด็กๆครูจะพาทำสักเล็กน้อยนะจ๊ะ จากนั้นก็ให้นักเรียนทำต่อให้เสร็จโจทย์ข้อ3ข้อนี้มีเลขยกกำลังไหมจ๊ะไม่มี เมื่อไม่มีก็ง่ายกว่าข้อ2เยอะเลยนะจ๊ะเราก็จะทำคูณและหารก่อนบวกและลบแน่นอนจ้ะเด็กๆจากซ้ายไปขวาก็เริ่มจาก7คูณ2 7คูณ2ได้เท่าไรโยงเส้นสวยงามนะจ๊ะ7คูณ2ก็จะได้14เติมลงไปเลยจ้า ให้ตรงๆหน่อยนะจ๊ะจากนั้นก็ไปดู6หารด้วย2 6หารด้วย2ได้เท่าไรจ้าเด็กๆเลขไม่เยอะ ไม่น่าจะมีปัญหานะจ๊ะ6หารด้วย2ก็จะได้3เติมลงไปเลยนะจ๊ะ ให้สวยงามให้ตรงๆนะจ๊ะเด็กๆ จากนั้นตัวอื่นที่ยังไม่ทำเราก็ดึงลงมา 8 ดึงลงมา บวกดึงลงมา ตรงนี้ก็สำคัญนะจ๊ะ ลบลบ10 จะเปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ย ก็ต้องเปลี่ยนเป็นบวก10นะจ๊ะเด็กๆ ลบดึงลงมา เพราะฉะนั้นบรรทัดนี้จะได้อะไรจ๊ะ ก็จะได้8บวก14บวก10ลบ3ไปเขียนมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะ จากนั้นก็ไปทำต่อให้เสร็จในข้อ3จ้า แล้วนักเรียนก็อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดทั้ง7ข้อให้เสร็จ และให้ถูกต้องด้วยนะจ๊ะเด็กๆ สู้ๆนะจ๊ะ ไม่ยาก เห็นไหม ถ้าเราตั้งใจฟัง อย่าเพิ่งท้อล่ะ ขยันและมีความพยายาม เดี๋ยวก็เก่งเองจ้า ไปดูคำคมวันนี้กันเลยนะจ๊ะ อย่าเป็นคนเก่งที่แล้งน้ำใจ แต่จงเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่มีน้ำใจและไม่เห็นแก่ตัว เป็นไงกันบ้างจ๊ะเด็กๆ คำคมโดนใจไหมจ๊ะ สำหรับพี่ปลาก็คงมีเท่านี้จ้า เจอกันใหม่โอกาสหน้านะจ๊ะ เด็กๆ บ๊ายบาย